เอ้าว่าไงพวกเอง
ลูกพี
ลูกพี่ครับ
เกิ่ดเรื่องแล้วลูกพี่
เกิดอะไรขึ้น
เอลเยี่ยมจะไปซื้อไอติมแต่โดนอีกแก๊งนึงเหมาหมดไปก่อนเลยลูกพี่
ผมอดกินเลยลูกพี่
เฮ้ยแก๊งมันห้าวมากเลยลูกพี่มันบอกว่าลูกพี่มันโหดกว่าลูกพี่เราอีกแล้วนะ
ใช่ใช่
มันห้าวมากใช่ไหมไปพวกเรา ไปจัดการมัน แก๊งม่วงของพวกเองอะห้าวนักเหรอไปเรียกพี่เองมาดิ
จัดการเลยลูกพี่
แก๊งม่วงนี่ลูกมะม่วงเนาะ
เจ็บตัวแน่
เอาว่าไงพี่
เสียงคุ้นๆ อ้าวว่าไงพี่อ้าวน้องมันทำอะไรตรงนี้น่ะพี่ไม่เห็นเหรอน้องใส่เสื้อสีอะไร อ้าว เป็นหัวหน้าแก๊งม่วงเหรอฮะพี่ไม่ให้น้องเข้าแก๊งด้วยน้องก็เลยตั้งแก๊งขึ้นมาเอง โหดกว่าแก๊งพี่เยอะ
จัวแล้วลูกพี่
หาเรื่องซะแล้วอะ
จัดการไปเลยลูกพี่
หาเรื่องเจ็บตัวซะแล้ว อะไรกัน หลบได้หมดเลยเหรอเนี่ยน้องฝึกวิชาต่อสู้มาแล้วบ้านะ มันเป็นใครกัน
ทำอะไรกันลึกไอ้หลานชาย
อาจารย์